มีเจ้า Porsche คันนี้นะคะ มา wrap เปลี่ยนสีที่เป็นสีที่แปลกมากๆเลยนะคะ แต่ละด้านเนี่ยสีเขาจะแบบไม่เหมือนกัน แต่วีวีชอบมากเลยอะเหมือนสีเล็บไหม มองด้านหน้าเป็นสีเทา มองด้านข้างเป็นเหลือบชมพูอะเรา wrap ยันแบบล้อแม็กอะ แน่ตอนนี้นะคะอยู่กับวีวีที่ร้าน Mirage Audio นะคะ และเราอยู่กันที่ห้อง Wrap Room ค่ะ ที่ห้อง Wrap Room วันนี้มีเจ้า Porsche คันนี้นะคะ มา wrap เปลี่ยนสีที่เป็นสีที่แปลกมากๆเลยนะคะ เดิมๆเนี่ยรถคันนี้เป็นรถสีขาวค่ะ แต่ลูกค้าเลือกสี wrap ที่เป็นแบบ พี อี ที นะ พี อี ที คือคุณภาพดีกว่าแบบ พี วี ซี ทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ พี อี ที เนี่ยมีคุณสมบัติ Self Healing ที่ดีกว่าด้วยเช่นกัน ซึ่งก็อยู่ในสีชาร์ตแบบนี้ สีนี้เขาเรียกว่า พี อี ที Twin Color Gray ถ้าทุกคนดูดิ แต่ละด้านน่ะสีเขาจะแบบไม่เหมือนกัน แต่วีวีชอบมากเลยอะเหมือนสีเล็บไหม ตอนนี้ wrap รถคันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนมาดูความพิเศษของรถคันนี้นะ มาดูตรงนี้นี่ มองด้านหน้าเป็นสีเทา มองด้านข้างเป็นเหลือบชมพูอะอย่างสวยนะ และคันนี้นะ อยากให้ทุกคนดู เรา wrap ยันแบบล้อแม็กอะ ด้วยเนื้อฟิล์มเดียวกัน แล้วก็เรานะคะ อยากให้ดูแบบรายละเอียดของการ wrap เนียนมากค่ะ เนียนกิ๊บแบบกิ๊บชนิดที่แบบว่าไม่รู้เลยว่าสีเดิมๆรถเป็นสีอะไรนะ แล้วเรา wrap ยันข้างใน ดูสิ แม้กระทั่งตรงเนี้ย เรายัง wrap ติดทับเข้าไปนะ ส่วนจุดข้างในส่วนโค้งเนี่ย wrap สีเดียวกันหมดเลย ไม่มีใครรู้ว่า wrap มาแน่นอน รวมถึงข้างในแผงประตูนี้ด้วย นี่ นี่เลย และที่สำคัญคือมี wrap ภายในด้วยนะ เราให้บริการ wrap ใส่กันรอยภายในด้วย ซึ่ง wrap เรียบร้อยแล้ว รถคันนี้เนี่ย ตรงจุดนี้เป็นรอยง่ายมาก ก็เลยติด wrap กันรอยให้ เอาเป็นว่าถ้าใครนะคะสนใจนะ สามารถมาดูสีได้มาเลือกสีได้ก่อน เอารถมาทาบกับสี เลือกสีที่ทุกคนชอบที่คุณชอบคุณถูกใจ ได้ที่ร้าน Mirage Audio สาขาราชพฤกษ์นะคะ หรือสามารถ add ไลน์มาสอบถามได้เลยที่ at sign Wrap Room W R A P R O O M หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้นะ ดับเบิลยู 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 ดอท แรป ขีด รูม ดอท คอม ก็จะมีข้อมูลแล้วก็ reference ของรถทั้งหมด หรือเข้าไปดูใน Instagram ก็ได้ Instagram wrap room dot official มีตั้งหลายสีนะที่สวยมากๆเนี่ย อย่างสีเนี้ยสี Tiffany Tiffany Blue แบบแลมโบชอบติดสีสวยมากๆนะคะ และราคาเนี่ยเริ่มต้นที่ สี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะ แต่ถ้า wrap ข้างในแบบนี้นะ ต้องขออนุญาต มันต้องใช้ฟิล์มเยอะมาก ก็จะมีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นมาจากปกติ สักนิดหนึ่งไปแล้วนะ เจอกันคันอื่น บ๊ายบาย